จวด ไอโฟน กูหายวะ
หายเมื่อไหร่
ไม่รู้
มึงหาดูดียัง มึงแน่ใจนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้มีใครยืมอะไรมึงไปหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
มึงชัวร์นะ
อืม
มึงลองไปหา
มึง ไอแพด กูก็หาย
มึงหาดูดีแล้วเหรอ
ดีแล้ว
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตังกูหายห้าพันเนี่ย
ของมึงด้วยเหรอ
เออ
โอ้แล้วมึงหาดูดียัง
กูกระเป๋ากู
เดี๋ยวกูไปหาเอง
กูหาดีแล้ว
กูหาดีแล้ว ก็เดี๋ยวกูไปช่วยหาอีกทีนึงไง
ก็เมื่อกี้กูหากันแล้วมันไม่มี
พวกมึงเป็นอะไรของมึงกันวะเนี่ย ก็เดี๋ยวกูไปช่วยหาอีกทีนึงไง
เฮ้ย เป็นที่อะไรไม่ซ้อมกันวะ
ก็ไอ้สามคนนี้เด็กของมันหาย
ขออะไร
ไอโฟน กูหาย
ไอพอด กูหาย
เงินกูอีกห้าพัน
บ้าแล้ว
มึงเอาของกูไปปะ
อย่ามามั่ว
กูถามมึงจริงๆเถอะ มึงเอา ไอพอด กูไปปะ
เปล่า
กูว่ามึงเอาตังค์เวอะ
ตังพ่อมึงสิ
มึงเอาของเพื่อนไปหรือเปล่า
กูเปล่า
กูไม่เชื่อ
เชื่อกูได้ยัง มึงค้น ค้นสิ
ไม่ใช่มันแล้วเป็นใครวะ
กูจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
มีใครอยู่ในสตูปะวะ
กูก็ซ้อมอยู่
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
นี่อะไร
อ้าว ไอสัตว์ไอโฟนกูมันทำเงี้ยส้นตีน เฮ้ยมึงทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยกระเป๋ากู
ไอ้สัตว์กระเป๋าตังกูไอ้เหี้ย มายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
แล้วนี่ของใคร
อ้าว ไอ้ควาย
พวกมึงเนี่ยนะ ต้องอยู่กันอีกตั้งสองปี ทีนี้จะเอาไงก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะ
ทุเรศ
ไอสัตว์